ช่วงสุดท้ายและท้ายสุดนะครับของรายการ The People Show ของเราในวันนี้ ชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปรับประทานอาหารจีนอร่อยอร่อยทุกเมนูจากภัตตาคารทองฟ
นี่ มีอะไรบ้าง
นี่เลยครับ หลากหลายเมนูที่วางอยู่ตรงนี้ อันนี้คือซาลาเปา เป็น
โอ้
ซาลาเปาไส้แบบเยิ้มๆไหลๆเลยนะฮะ
ไส้ไหล อันนี้เป็น signature ของที่ทองฟูเลยนะฮะ
นี่นะครับ
เออฮะ
ให้ดูไง
เอาเลยเหรอ
ให้ดูไง
เอาเลยเหรอ
อ๋อให้ดูให้
<laughs> นะ
ให้ดู
ดูให้ดู
นอกจากซาลาเปาแล้วนะครับ มีขนมจีบนี่ขนมจีบอยู่ด้านนู้น คุณระวังนะ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ระวังขนมจีบ
อุ
อ๋อเดี๋ยวขอโทษฮะ
้ ย
ลูกหนึ่งแล้ว
ทำไมฮะ เอาลูกหนึ่งแล้วเหรอ ก็ยังจีบได้อยู่แหละ สวยขนาดนี้
นี
<laughs> นี่ฮะนอกจากนี้ยังมีเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้นะครับภัตตาคารก็มีของเมนูอาหารที่เป็น
่
Delivery ด้วย
เดี๋ยวนี้เขา
ค่ะ
นะครับ
ทองฟูเขามาเน้น Delivery ละ
ใช่ แล้วกล่องแต่ละกล่องเนี่ยนะครับเมนูหลากหลายเมนูเนี่ยกล่องละ60 บาทเท่านั้นเองคุณ
เป็นแบบเมนูเหลาแต่ขายกล่องหนึ่ง60 บาทยกตัวอย่างนะ
ใช่ นี่นี่นี่
ข้าวปลาทอด3รส
นี่ข้าวปลาทอดสามรสอยู่นี่
นี่ อยู่ทางนี้
นี
นี
นะฮะ 60 บาทนะ
่
่
ครับท่านผู้ชมฮะข้าวผัดหยางโจ
ข้าวผัดยาโจนี่
นี
นี่
่
ข้าวไก่คั่วพริกเกลือ
นู
นี่
น่
นะฮะแล้วก็ยังมีเมนูที่แบบเป็นเชฟจีนอ่ะเป็นเผ่าชิว
ครับ
ค่ะ
ทำให้กินอ่ะนะฮะพวกกะเพราหมูไข่ดาวข้าวหมูกระเทียมไก่กระเทียมพูดง่ายๆเนี่ยเป็นเมนูที่แบบมาจากภัตตาคารแต่ราคาแบบทั่วไปเลย60
ใช่ ครับ มาจากภัตตาคาร
บาทนี่
60 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับ ภัตตาคารทองฟูเนี่ยจะเห็นว่าทางภัตตาคารเนี่ยเขามีการนำเอาข้าวกล่องเนี่ยนะครับไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยซึ่งตอนนี้ทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
ครับสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะฮะไปหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าศิริราชตากสินบางใหญ่วชิระโรงพยาบาลจุฬานะครับผมหน่วยฉีดวัคซีนสำนักงานอนามัยนะครับแล้วก็ของกรุงเทพมหานครด้วยที่มีการ มีจุดฉีดวัคซีนที่คลองเตย
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ได้นำเข้ากล่องเนี่ย
อืม
นำไปมอบให้กับ
อืม
อืม
บุคลากรด้วย
ครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นลักษณะของคนที่แบบอยากจะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อะแต่ว่าอยากจะ
ดีจังเลยอ่ะ
work from home เพื่อความ
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัยก็เป็นลักษณะของ Delivery
ได้
ให้ทางภัตตาคารทองฟูไปช่วยส่งใช่ไหมฮะ
เลย
ได้ไหมคะ
ได้เลยแจ้งความประสงค์ของคุณได้เลยนะครับว่า
ทำยังไงคะกดเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บโทรหาอยากจะ
ใช่ อยากจะ
สั่งอาหาร
สั่งอาหารให้ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ไหนอย่างไรหรือจริงๆแล้วไม่ต้องกำหนดที่ก็ได้เพราะว่าเขาก็จะ
อืม ค่ะ
อืม
มี สถานที่ที่พอจะเป็นข้อมูลอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมครับผมนะก็บอกกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับร่วมส่งเขาเรียกว่ากำลังใจในรูปแบบของอาหารเพราะว่าตอนนี้บุคลากรเนี่ยทำงานกันตลอด
ที่เขาไปมอบให้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ทั้งวัน
แต่ดิฉันอยากให้ทีมแพทย์รู้
และจำนวนคนที่เยอะมาก
ดิฉันอยากให้ทีมแพทย์รู้ด้วยว่าดิฉันเป็นคนส่งอ่ะคุณเอก
เขาจะมีชื่อใช่ไหม
อื
อืม
ที่ติดป้ายชื่อไว้เลยนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่สั่งอาหารมามอบให้นะฮะก็อ่ะเดี๋ยวบอกเบอร์กันก่อนเลยดีกว่านะครับหรือว่า
ม ค่ะ ค่ะ
Line แอดนะครับที่ทองฟู888นี่
ครับ
นะครับ Line แอดทองฟู888นะครับติดต่อทาง Line ก่อนได้เลยเพื่อที่จะแจ้งความจำนงของคุณนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 02 066 4035 แล้วก็ 098 659 0304 นะครับ
ค่ะ
ทองฟูนะฮะอยู่เลยเดอะมอลล์ท่าพระไปหน่อย
ใช่อยู่ซ้ายมือ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ร้านนี่เปิดให้นั่งตามปกติแล้วนะครับแล้วก็มี Delivery ด้วยนะครับ
แต่นั่งตามปกติก็คือต้อง
เป็นระยะห่าง
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างตามมาตรการด้วย
ค่ะ
นะครับ
ครับเวลาหมดครับ
อ่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม